พระยะโฮวาจะนำหน้าคุณ พระองค์จะอยู่กับคุณต่อไป พระองค์จะไม่ทิ้งขว้างหรือทอดทิ้งคุณ อย่ากลัวหรือหวั่นเกรงเลย
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็จะนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟังอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วโมเสสก็ได้พูดกับชาวอิสราเอลต่อไปว่าเมื่อคำอวยพรและคำสาปแช่งเกิดขึ้นในช่วงที่ชาวอิสราเอลกระจัดกระจายอยู่นั้นเมื่อทุกคนกลับมาหาพระยะโฮวาและเชื่อฟังพระองค์อย่างสุดหัวใจสุดชีวิตพระยะโฮวาก็จะช่วยให้พ้นจากการเป็นเชลยและพาทุกคนกลับมาพระองค์จะเมตตาทุกคนจะรวบรวมชาวอิสราเอลจากชาติต่างๆถึงแม้ว่าทุกคนจะกระจัดกระจายไปจนสุดขอบโลกก็ตามพระยะโฮวาก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวอิสราเอลทำมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกคนมีลูกมีฝูงสัตว์และมีพืชผลจากแผ่นดินเพิ่มขึ้นชีวิตความรุ่งเรืองความตายกับความหายนะได้วางไว้ตรงหน้าชาวอิสราเอลแล้วถ้าทุกคนเชื่อฟังคำสั่งโดยรักพระยะโฮวาใช้ชีวิตตามแนวทางของพระองค์และทำตามข้อบัญญัติข้อกำหนดและข้อกฎหมายของพระองค์ชาวอิสราเอลก็จะมีชีวิตอยู่และเพิ่มจำนวนขึ้นพระยะโฮวาจะอวยพรทุกคนในแผ่นดินที่จะเข้าไปครอบครองแต่ถ้าชาวอิสราเอลเปลี่ยนใจทุกคนก็จะพินาศแน่ๆจะไม่มีชีวิตยืนยาวในแผ่นดินที่กำลังจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปครอบครองนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับเราก็จะมาตามกันต่อว่าเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลจะเป็นอย่างไรต่อไปกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามกันต่อไปได้ดังต่อไปนี้ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบเอ็ดต่อมาโมเสสได้ออกไปพูดกับชาวอิสราเอลว่า
ตอนนี้ผมก็อายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วผมนำพวกคุณต่อไปไม่ได้แล้วเพราะพระยะโฮวาบอกผมว่า เจ้าจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดน พระยะโฮวาพระเจ้าของคุณจะเป็นผู้นำคุณข้ามแม่น้ำไปพระองค์จะกำจัดชนชาติต่างๆต่อหน้าคุณเพื่อคุณจะเข้าไปครอบครองแผ่นดินของพวกเขาโยซูวาจะเป็นคนที่นำคุณข้ามแม่น้ำตามที่พระยะโฮวาบอกไว้พระยะโฮวาจะทำกับพวกเขาเหมือนที่ทำกับสิโนและโอกษัตริย์ของชาวอาโมไรและเหมือนที่ทำกับแผ่นดินของพวกเขาตอนที่พระองค์กำจัดพวกเขาออกไปพระยะโฮวาจะทำให้พวกเขาพ่ายแพ้และพวกคุณจะต้องทำกับพวกเขาตามที่ผมสั่งพวกคุณไว้ขอให้กล้าหาญและเข้มแข็งอย่าไปกลัวพวกเขาเพราะพระยะโฮวาพระเจ้าจะนำหน้าคุณพระองค์จะไม่ทิ้งขว้างหรือทอดทิ้งคุณเลย
แล้วโมเสสก็เรียกโยซูวามาพบและพูดกับเขาต่อหน้าชาวอิสราเอลว่า
ขอให้กล้าหาญและเข้มแข็งเพราะคุณจะต้องพาชนชาตินี้เข้าไปในแผ่นดินที่พระยะโฮวาจะยกให้พวกเขาและคุณจะต้องมอบแผ่นดินนั้นให้พวกเขาเป็นมรดกพระยะโฮวาจะนำหน้าคุณพระองค์จะอยู่กับคุณต่อไปพระองค์จะไม่ทิ้งขว้างหรือทอดทิ้งคุณอย่ากลัวหรือหวั่นเกรงเลย
โมเสสได้เขียนข้อบัญญัตินี้ไว้และมอบให้พวกปุโรหิตกับคนเลวีที่หามหีบสัญญาของพระยะโฮวากับพวกผู้นำทั้งหมดของชาวอิสราเอลโมเสสสั่งพวกเขาว่า
ทุกๆปลายปีที่เจ็ดซึ่งเป็นปีที่จะต้องยกหนี้ในช่วงเทศกาลอยู่เพิงตามเวลาที่กำหนดไว้ตอนที่ชาวอิสราเอลมาชุมนุมกันต่อหน้าพระยะโฮวาพระเจ้าในที่ที่พระองค์เลือกไว้คุณจะต้องอ่านข้อบัญญัตินี้ให้ชาวอิสราเอลทุกคนฟังให้ประชาชนมาพร้อมหน้ากันทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กๆและคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองของคุณพวกเขาจะได้ฟังและเรียนรู้ที่จะเกรงกลัวพระยะโฮวาพระเจ้าและใส่ใจทำตามข้อบัญญัติทั้งหมดนี้ลูกหลานของพวกเขาที่ยังไม่รู้จักข้อบัญญัตินี้จะได้ฟังและได้เรียนรู้ที่จะเกรงกลัวพระยะโฮวาพระเจ้าตลอดเวลาที่พวกคุณอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่พวกคุณจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปครอบครอง
แล้วพระยะโฮวาก็พูดกับโมเสสว่า
ใกล้จะถึงเวลาที่เจ้าต้องตายแล้ว
โมเสสกับโยซูวาก็เข้าไปในเต็นท์เข้าเฝ้าแล้วพระยะโฮวาก็มาหาเขาที่เต็นท์เข้าเฝ้าในเสาเมฆและเสาเมฆนั้นลอยอยู่ตรงทางเข้าเต็นท์พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
เจ้าใกล้จะตายแล้วและประชาชนพวกนี้จะเริ่มไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา โดยไปกราบไหว้พระของคนต่างชาติที่อยู่โดยรอบในแผ่นดิน ที่พวกเขากำลังจะเข้าไป พวกเขาจะทิ้งเรา และละเมิดสัญญาที่เราทำกับพวกเขา ในตอนนั้น เราจะโกรธพวกเขามากเราจะทิ้งพวกเขา และซ่อนตัวไม่ให้พวกเขาพบจนกว่าพวกเขาจะพินาศและเมื่อพวกเขาเจอกับความหายนะ และความทุกข์หลายอย่างพวกเขาก็จะพูดว่า
ที่พวกเราเจอความหายนะแบบนี้เป็นเพราะพระเจ้าไม่อยู่กับพวกเราแล้วใช่ไหม
แต่เราก็จะยังซ่อนตัวอยู่ในวันนั้น เพราะความชั่วทั้งหมดที่พวกเขาทำพวกเขาทิ้งเราไป นมัสการพระอื่นเจ้าจงเขียนบทเพลงนี้ไว้ และสอนชาวอิสราเอลให้ร้องจนขึ้นใจ เพื่อบทเพลงนี้จะทำให้ชาวอิสราเอลนึกถึงคำเตือนของเรา เพราะเมื่อเราพาพวกเขา เข้าไป ในแผ่นดิน ที่เราสาบานไว้ กับบรรพบุรุษของเขา ซึ่งเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนม และน้ำผึ้งมากมายพอพวกเขาได้กินจนอิ่มหนำและเจริญรุ่งเรืองพวกเขาจะไปหาพระอื่นและนมัสการพระพวกนั้น พวกเขาจะดูหมิ่นเรา และละเมิดสัญญาของเรา เมื่อพวกเขาเจอกับความหายนะ และความทุกข์หลายอย่างบทเพลงนี้จะทำให้ เขานึกถึงคำเตือนของเรา เพราะลูกหลานของพวกเขา จะไม่ลืมบทเพลงนี้เรารู้ว่าพวกเขา มีแนวโน้มจะเป็นยังไง ตั้งแต่ก่อนที่เราจะนำพวกเขาเข้าไป ในแผ่นดิน ที่เรา สาบานไว้ ด้วยซ้ำ
โมเสสจึงเขียนบทเพลงนี้ไว้ในวันนั้นและสอนชาวอิสราเอลให้ร้องเพลงนี้พระเจ้าแต่งตั้งโยซูวาลูกชายของนูนและบอกว่า
ให้กล้าหาญและเข้มแข็ง เพราะเจ้าจะต้องพาชาวอิสราเอลเข้าไปในแผ่นดินที่เราสาบานไว้กับพวกเขา เรา จะอยู่กับเจ้าเสม อ
พอโมเสสเขียนข้อบัญญัติทั้งหมดลงในม้วนหนังสือเสร็จโมเสสก็สั่งคนเลวีที่หามหีบสัญญาของพระยะโฮวาว่า
เอาม้วนหนังสือกฎหมายนี้วางไว้ข้างๆหีบสัญญาของพระยะโฮวาพระเจ้าม้วนหนังสือนี้จะทำให้คุณนึกถึงคำเตือนของพระเจ้าเพราะผมรู้ดีว่าพวกคุณชอบกบฏและดื้อดึงถ้าพวกคุณกบฏต่อพระยะโฮวาทั้งทั้งที่ผมยังอยู่พวกคุณจะทำยิ่งกว่านั้นอีกตอนที่ผมตายแล้วให้พวกผู้นำทุกคนในตระกูลต่างๆของพวกคุณมาหาผมรวมทั้งพวกเจ้าหน้าที่ด้วยผมจะได้พูดให้พวกเขาฟังและจะได้ให้ฝาดินเป็นพยานด้วยเพราะผมรู้ดีว่าเมื่อผมตายไปแล้วพวกคุณจะต้องทำชั่วและทิ้งแนวทางที่ผมสั่งพวกคุณไว้แน่ๆแล้วในที่สุดพวกคุณก็ต้องเจอกับความหายนะเพราะพวกคุณจะทำสิ่งชั่วร้ายในสายตาของพระยะโฮวาและทำให้พระองค์โกรธเคืองด้วยการกระทำของพวกคุณ
แล้วโมเสสก็ร้องเพลงบทนี้ให้ชาวอิสราเอลทุกคนฟังตั้งแต่ต้น จนจบบทเพลงนั้น มีดังนี้ โมเสสก็ได้ออกมาพูดกับชาวอิสราเอลว่าตอนนี้เขาอายุได้หนึ่ง ร้อยยี่สิบ ปีแล้ว คงจะนำพวกเขาต่อไปไม่ได้ เพราะพระยะโฮวาเคยพูดว่าโมเสสจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดน พระยะโฮวาจะเป็นผู้นำหน้าชาวอิสราเอลข้ามแม่น้ำไป เขาพูดให้กำลังใจโยซูวา ซึ่งจะเป็นผู้นำชาวอิสราเอลคนต่อไป บอกว่าขอให้กล้าหาญและเข้มแข็ง เพราะโยซูวาจะต้องพาชนชาตินี้เข้าไปในแผ่นดิน ที่พระยะโฮวาสาบานไว้กับบรรพบุรุษ พระยะโฮวาจะนำหน้าชาวอิสราเอล พระองค์จะอยู่กับชาวอิสราเอลเสมอ เขาได้เขียนข้อบัญญัติและมอบให้กับพวกปุโรหิตกับคนเลวี ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้วาระสุดท้ายของโมเสสแล้วนะครับ พระเจ้าก็บอกให้โมเสสเขียนบทเพลง เพื่อสอนชาวอิสราเอลให้ร้องจนขึ้นใจ ลูกหลานของชาวอิสราเอลจะได้ไม่ลืมบทเพลงนี้ โมเสสเขียนข้อบัญญัติทั้งหมดลงในม้วนหนังสือ สั่งคนเลวีหามหีบสัญญา เอาม้วนหนังสือกฎหมายวางไว้ข้างๆหีบสัญญา ม้วนหนังสือนี้จะทำให้ชาวอิสราเอลนึกถึงคำเตือนของพระเจ้า เพราะเขารู้ดีว่าชาวอิสราเอลชอบกบฏและดื้อดึง แล้วเขาก็ร้องเพลงบทนี้ให้กับชาวอิสราเอลฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งเราก็จะมาติดตามกันต่อในวิดีโอถัดไปครับว่าบทเพลงจะมีเนื้อหากันอย่างไร นี่คือบทสรุปของวิดีโอนี้นะครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองต่อต่อไป มีอายุยืนยาวชั่วนิรันดร์วิดีโอนี้ต้องจากกันแล้ว ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ เมื่อคำอวยพรและคำสาปแช่งเกิดขึ้นชาวอิสรา ในช่วงที่ชาวอิสราเอล ในช่วงที่ชาวอิสราเอลกระจัดกระจายอยู่นั้น เมื่อทุกคนกลับมาหาพระยะโฮวาและเชื่อฟังพระองค์อย่างสุดหัวใจสุดชีวิต พระยะโฮวาก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวอิสราเอลทำมีแต่ความเจริญรุ่ง มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกคนมีลูกมีฝูงสัตว์และมีพืชผลจากแผ่นดินเพิ่มขึ้น ชีวิตความรุ่งเรืองความตายกับความหายนะได้วางไว้ตรงหน้าชาว ได้วางไว้ตรงหน้าชาวอิสราเอลแล้วถ้าทุกคนเชื่อฟังคำสั่งโดยรักพระยะโฮวาใช้ชีวิตตามแนวทางของพระองค์ ตอนนี้ผมก็อายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วผมนำพวกคุณต่อไปไม่ได้อีกแล้ว อืม ผมนำพวกคุณต่อไปไม่ได้แล้วเพราะพระยะโฮวาบอกผมว่า จะเป็นผู้นำคุณข้ามแม่น้ำไปพระองค์จะกำจัดชนชาติต่างๆต่อหน้าเพื่อ ต่อหน้าคุณเพื่อคุณจะเข้าไปครอบครองแผ่นดินของพวกเขาโยซูวาจะเป็นคนที่นำคุณข้ามแม่น้ำโจ โยซูวาจะเป็นคนที่นำคุณข้ามแม่น้ำตามที่พระยะโฮวาบอกไว้ ขอให้กล้าหาญและเข้มแข็งเพราะคุณจะต้องประ เพราะคุณจะต้องพาชนชาตินี้เข้าไปในแผ่นดินที่พระยะโฮวา พระองค์จะอยู่กับคุณต่อไปพระองค์จะไม่ทิ้งขว้างหรือทอดทิ้งคุณอย่ากลัวหรือหวั่นเกรง อย่ากลัวหรือหวั่นเกรงเลย คุณจะต้องอ่านข้อบัญญัตินี้ให้ชาวอิสราเอลทุกคนฟังให้ประชาชนพร้อมหน้ากัน ให้ประชาชนมาพร้อมหน้ากันทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กๆที่พวกคุณจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปครอบครองแล้วพระยะโฮวาก็พูดกับโมเสสว่า ก็พูดกับโมเสสว่า พวกคุณจะทำยิ่งกว่านั้นอีกตอนที่ผมตายแล้วให้พวกผู้นำทุกคนในตระกูลต่างๆของพวกคุณมาหาผมรวมทั้งพวก รวมทั้งพวกเจ้าหน้าที่ด้วยผมจะได้พูดให้พวกเขาฟังและจะได้ให้ฝาดินเป็นพยานด้วย พวกคุณจะต้องทำชั่วและทิ้งแนวทางที่ผมสั่งพวกคุณไว้แน่ๆแล้วในที่สุดพวกคุณก็จะต้อง แล้วในที่สุดพวกคุณก็ต้องเจอกับความหายนะเพราะพวกคุณจะทำสิ่งชั่วร้ายในสายตาของพระยะโฮวา โมเสสก็ได้ออกมาพูดกับชาวอิสราเอลว่าตอนนี้โมเสสอายุหนึ่งร้อย ตอนนี้เขาอายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วคงจะนำพวกเขาต่อไปไม่ได้ คงจะนำพวกเขาต่อไปไม่ได้เพราะพระยาโฮวาเคยพูดว่าโมเสสจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดน กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองต่อต่อไปมีอายุยืนยาว
Uh-oh.
มีอายุยืนยาวชั่วนิรันดร์วิดีโอนี้ต้องจากกันแล้วฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ